ค่ะ รวมรถมือ2 JK แนะนำรถครอบครัวสวยๆให้ชมนะคะ สวยมีเสน่ห์ไม่ตกยุคค่ะทุกท่าน Honda CRV Gen 3 นะคะ เป็นตัวท็อปขับ 4 สภาพสวยๆ ใสๆ ตัวรถเก็บงานให้พร้อมใช้ได้เลย ภาษีพรบปี 69 ค่ะ สภาพแบบจบๆเลยนะคะ เครื่อง 2.4 นะคะ รถปี 07 ราคา 199,000 บาทค่ะ เครื่องสดสมบูรณ์ อัตราการเร่งดี รถไม่เคยแก๊สนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล พร้อมใช้จบๆ เก็บงานไปหมดแล้วค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เข้านุ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์โดยที่ไม่กระตุก ไม่กระชาก ไม่ต้องรอรอบนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบดีค่ะ วิ่งเลี้ยวสุดไม่มีเสียงดัง ภายในสวยเป็นเบาะหนังแท้ไม่มีรอยขาด แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ตัวถังสวยบางๆ เดิมๆ ไม่มีชนหนักค่ะ ชุดแต่งมูเกนนะคะ สีสันสวยค่ะ ระบบไฟสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟตัดหมอกและไฟท้ายนะคะ นอกจากใช้งานได้ปกติแล้วยังสวยอีกด้วยค่ะ สวยๆ ใสๆ ท่านใดมองหารุ่นนี้อยู่รวมๆแล้วคันนี้พร้อมใช้ค่ะ ภาษีพรบ 69 199,000 บาทนะคะ อยู่ที่ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ เข้าตลาดไปล็อกที่ 2 ซ้ายมือนะคะ ขออนุญาตแนะนำเต็นท์ให้รับชมกันนะคะ เป็นเต็นท์จิรเดชรถบ้านตลาดรถยนต์ดีชัวร์ล็อก B1 นะคะ สนใจทักคุยกันได้นะคะ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ